สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการนะครับพักนะครับพักเบรกในระหว่างการตัดหญ้าเนาะ เราก็ตัดหญ้าไปรอบนะครับ ในพื้นที่ประมาณนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็นั่งพักเบรกอยู่ใต้ต้นกอไผ่นะพี่น้อง ไผ่อย่างน้อนี่ประดาไทยไผ่อย่างน้อ
ไหน
ต้นกอไผ่ไผ่อย่างน้อนี่
ไผ่ที่เจ้าอยู่ไผ่ตรง
ไผ่ตรงบ่
ค่ะ
ไผ่ตรงหรือกิมซุงนี่
กิมซุง
นะครับ อันนี้กาบหลาครับนี่ คือเปลือกของไผ่เนาะแต่ถ้ามันใหญ่ก็สามารถไปทำมุงหลังคาได้ครับ ไปทำฝาบ้านได้นะครับ สมัยตะเก่าตะกี้นะครับ หรือว่าเอาไปห่อ ขี้กระบองก็ได้ครับขี้กระบองก็คือเป็นเขาเอื้อนว่าอย่างฮะ ขี้กระบองก็คือเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เป็นยางไม้นะครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ใต้กอไผ่นะครับ โอ้หน่อใหญ่นะพี่น้องนี่ นะครับ เอาไปแกงโอ้ยหายห่วงกินอยู่7หมู่บ้านบ่หมดประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับตลอดมานะครับบอกว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซปครับ หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรเด้อนะครับผ่านยูทูบเบอร์เฮาทุกช่องนะครับเอาที่พี่น้องสะดวกเอาที่พี่น้องสบายใจ
เสร็จแล้วเราก็
รวมไปถึง TP คอลลาเจนพัทวิตซีนะครับ
ทำปุ๋ยนะคะทีนี้
ฝากด้วยนะครับพี่น้องนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ปุ๋ยกองใหญ่ๆนะคะ
ก็ถือว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการพักเบรก
ลงไปนี่แหละค่ะ
นะครับพักเบรกพักผ่อนซะก่อน
ควบคุม
จักหน่อยประมาณจัก10 นาทีแล้วเราก็ลุยต่อนะครับ
พันไม้ แล้วก็
ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับพี่น้องพี่น้องก็จะเห็นรายละเอียด อยู่บริเวณนี้เนาะนะครับเราก็จะตัดอีกสักรอบนึงนะครับ
เราจะไม่เผานะคะ
บริเวณด้านหน้านะครับตอนนี้ทางน้องดาด้ากำลังลุยแล้วนะครับพี่น้องนะครับ น้องดาด้านี่ลุยแล้วนะครับน้องดาด้านะครับกับทางผู้ช่วยเพื่อนกับมาให้กำลังอกกำลังใจครับ นะครับ ดาด้านี่ความขยันขันแข็งนี่หายห่วงนะพี่น้องเลยเฮ็ดเมดมือเมดคืนกับบ่ยาบ่เศร้าครับพี่น้อง ดาด้านี่
หาให้คอยเศร้า
มาตรฐานนะครับบ่ต้องกังวลเลยนะครับถ้าน้องดาด้าได้ทำนี่โอ้ยพี่น้องเลยนะครับบ่ต้องพูดถึง
คอยเศร้าในเด้อ
ฮะ
คอยเศร้าในเด้อ
บ่ นะครับ
เจ้าย่องคอยว่าคอยว่าเศร้าเด้อคอยบ่ได้เศร้าได้ต้องเศร้าเด้
หายห่วงนะครับกองหญ้าซองกองเนี่ยเพิ่นสิดำเนินการผู้เดียวเพิ่นเรียบร้อยเลยพี่น้องเอาไปเป็นปุ๋ยอย่างดีครับ
มาช่วยมา
เขามีดาด้านี่หายห่วงครับพี่น้องแปลนเออเติร์ดภาษาบ้านเฮา 0927947526 @LITP Skin Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ก็กอไผ่นี่ก็จะให้น้องดาด้าเพื่อนเป็นผู้ซอยออกได้เพื่อนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการปลูกต้นไม้ต้นตอกดูแลต่างๆนะครับกอไผ่กอนี้เพิ่นก็ตัดแขนงตัดกิ่งออกนะครับ ก็ร่มรื่นลื่นลมนะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้นะครับ ก็เป็นบ้านไร่ไปนาได้ต่อไปเนี่ยนะครับมา
ไปนะคะ
ได้การเลยโซนนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจมาณโอกาสนี้ด้วยปุ่นบุป่ามาคู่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 มาพี่น้องผมเมียนธรรมดาครับพี่น้อง ขันผู้เล็กไฟนี่ว่าขันเขาบ่ห้ามไว้นี่แปลนเออเติร์ด
แปดเกิดที่นี้ของเราแล้ว
ไปหาเฮ็ดนี่แห้งหายห่วงพี่น้องเอ้ย
เออชอบ
ใบไม้ทุกใบนี่เปิดเบิ้ง
ทั้งทรพีทั้งยังแล้วขูดหาเห็ดเพาะ
ครับผม อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังครับพี่น้องในช่วงของพักเบรกเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพบแต่สิ่งที่ดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกสักหน่อยครับพี่น้องนะครับ โอ้ย อันนี้น้ำมันเลยพี่น้องเลย น้ำมันนะครับเอาไว้ใส่ รถตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้านะครับ ในตรงบริเวณนี้ครับหญ้ามันสูงครับถ้าเฮาสิใส่รถตัดหญ้าแบบสุก ก็คือสิบ่สะดวกนะครับ โอ้น้องดาด้านี่พี่น้องเลยอยากพิลึกอยู่ได้ ผู้ใดได้เป็นไปเป็น ภรรยาสุดที่รักนี่คือสิหายห่วงเนาะ แบนเออเติร์ด
มา
อันนี้ก็ย่องยอทางน้องดาด้าเพิ่นไปครับ
มันหมดเวลาแล้วค่ะ
พอได้ให้กำลังอกกำลังใจ
เห็นบ่
ฮะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วบ่
จ้า
อันมองนี่เจ้าก็สิใส่อยู่บ่นี่
บ่
ให้ค่อยนั่งซะก่อนเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
นั่งรถคอยใช้อันนี้
อันนั้นมันเป็นไผ่หวานนะดาด้า
เออมันเป็น
โอ้ยน้ำชะอมนี่ก็บริยานพี่น้องบุไปอาเลย ป้านรถแมคโครรถ อันนั้นไผ่หวานเนี่ย
ไข่หวานเด้อ
นะครับ
เดี๋ยวมันจะได้ออกหน่อ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนอมหอมซับครับพี่น้องนะครับคอลลาเจนพัดวิตซีนี่ถือว่า
เดี๋ยวมันจะได้ออกหน่อเยอะๆ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งวันนี้และวันหน้าครับ ฝากในความอกความใจของพี่น้องด้วยนะครับก็มีเป็นชุดเป็นโปรอยู่นะครับพี่น้องฝากเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์ให้กำลังอกกำลังใจนะครับในส่วนของลุงช่างป้าสวนผัก แล้วก็ยังมีคุณงามความดีไปฮอดพี่น้อง FC เนาะจากพี่น้อง FC ถึงพี่น้องยูทูบเบอร์เฮา นะครับเอาที่พี่น้องสะดวกสบายใจฝากช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นคอมมิชชั่นที่มอบให้นะครับพี่น้องสำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้อง FC นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีต่างๆที่เพิ่นมาดูคลิปดูโฆษณานะครับ ก็นะครับเป็น FC ของลุงช่างป้าสวนผักทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เพิ่นไปติดตามอยู่ในแต่ละช่องนะครับ ในขณะนี้ก็ขอพักประมาณจัก10 นาทีครับ อากาศร้อนแดดร้อนกับพี่น้องตากแดดลายกับบ่ไหวนะพี่น้องเลยต้องพักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยลุยงานต่อนะครับจังใดก็แล้วเสร็จแน่นอนมื้อนี้นะครับ เอาให้แล้วเลยครับมื้อนี้มันหลายมื้อมาแล้วบ่ได้เฮ็ดนี่เฮิงมาแล้ว หญ้าก็สูงประมาณ2 เมตรพี่น้อง ตัดโอ้ยพอสมควรเติบได้เราก็ตัดไปก่อนแล้วเรากวาดเราอะไรเราก็มาตัดให้มันเรียบอีกรอบนึงครับมันก็สิมีตอหญ้าตอหยังแน่ นะครับ ให้มัน เรียบคักๆแล้วก็ได้การละบาดนี้นะครับมื้อนี้อยู่น้ำ หัวไร่ไปหน้านี่แหละเมิดมือนี่แหละมื้อนี้ ดาด้าก็กำลังลุย ยังใครจะมีห่มไผ่นี่เนี่ยพี่น้องเลย ไผ่นี่ก็สารพัดประโยชน์นะพี่น้องเลย แล้วก็ดีอกดีใจอย่างหนึ่งก็คือ
ยาวนะคะ ยาวไปเนาะ
ในส่วนนี้นะครับส่วนนี้ก็ เห็นถนนหน้าองค์ปู่ครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าโอ้เยี่ยมเลยนะครับเพิ่นมาเห็นถนนให้ถนนใหม่นะครับในการเดินทาง